มีต้นมะพร้าว มีอะไรอีกเอ่ย มีต้นไม้ไผ่ อ่ะมีอะไรอีก มีดอกไม้ มีดอกไม้ชื่อว่าอะไรบ้างนะ มีดอกไม้อะไรบ้างบ้านของหนูดุอ่ะ ชื่ออะไรดอกไม้น่ะ อุ้ยมีดอกอัญชัน ดอกอัญชันมันมีลักษณะแบบไหนคะ มีสีอะไร อ่ะมีอะไรอีก มีดอกอะไรอีกคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะน้องพัด
พูดเสียงดัง
อุ๊ยมีต้นแอปเปิลด้วยนะ มีอะไรอีก มีใบเตย ใบเตยเป็นยังไง ลักษณะสีเขียวเป็นยังไงล่ะใบเตยอ่ะ บอกเพื่อนหน่อยสิคะ มันเป็นยาวๆหนูบ้านหนูเอาใบเตยมาทำอะไรบ้าง มาต้มกินโอ้ อร่อยไหมคะ มันมีรสชาติไหม โอ้ มีกลิ่นหอมไหมคะ กลิ่นหอมอ่ะขอบคุณค่ะเอาตบมือให้คนเก่งทุกคนเลยค่ะ เมื่อกี้เพื่อนเพื่อนเด็กๆบอกได้เลยว่า แต่ละบ้านมีต้นไม้ที่แตกต่างกันไปอ่ะเยี่ยมมาก อ่ะมาดูนะคะ คุณครูจะ เมื่อกี้มันมีทั้งดอกไม้ใช่ไหมมีทั้งต้นไม้ นะคะ อ่ะมาดูส่วนประกอบของต้นไม้กัน ในต้นไม้นี้ เด็กๆเห็นรู้จักอะไรบ้าง ใครตอบได้บ้าง
กิ่งไม้
โอ้พี่ข้าวหอมมาค่ะ มาตอบสิ
กิ่งไม้
มีอะไรบ้างในต้นไม้เนี่ยเอามาชี้ มีอะไรบ้าง มีกิ่งไม้ มีอะไรอีก มีผลไม้ มีเป็นผล มีอะไรอีก มีรากอ่ะมีอะไรอีก ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ใครรู้บ้างตรงนี้คืออะไร
ไม้
ลำอะไร
ไม้
ฮะโอ้อ่ะพี่เอิร์ธอ่ะขอบคุณค่ะ พี่เอิร์ธบอกว่า ลำต้น มีอะไรอีก มีอะไรอีก
ใบไม้
ใบไม้อ่ะครูขออนุญาตแจก เดี๋ยวครูแจกเด็กๆคนละอัน อ่ะมาแปะให้ถูกนะ ว่าคืออะไร ตรงไหน อ่ะเมื่อกี้บอกแล้วนะส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรนะที่พี่ข้าวหอมบอกเมื่อกี้ มีอะไรบ้างคะ
กิ่งไม้
มีกิ่งไม้ มีอะไรอีกคะ
ผลไม้
มีผล มี อะไรอีกคะ
มีราก
มีราก มีอะไรอีกคะ
มีลำต้น
มีลำต้น มีอะไรอีกคะ
มีใบไม้
มีใบไม้
เอารากด้วย
เอารากด้วย โอเคมากอ่ะ